กระทรวงพาณิชย์จัดทำแผนระบายข้าวเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหาข้าวอย่างยั่งยืนค่ะ พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงแผนปฏิบัติงานของกระทรวงพาณิชย์ปีหน้าว่าจะทำงานเชิงรุกมากขึ้นโดยมีแผนยุทธศาสตร์ยกระดับราคาสินค้าเกษตรทั้งข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังและผลไม้รวมทั้งแผนยุทธศาสตร์ดูแลค่าครองชีพของประชาชนและแผนยุทธศาสตร์ส่งออกโดยจะเร่งจัดทำแผนยุทธศาสตร์ให้เสร็จภายในเดือนนี้ทั้งนี้แผนการระบายข้าวสารในสต็อกรัฐบาลจะเร่งระบายข้าวให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ข้าวเสื่อมสภาพมากโดยการเปิดประมูลขายข้าวแต่ละครั้งจะไม่กระทบต่อราคาข้าวภายในประเทศซึ่งต้องวางแผนล่วงหน้าและทำงานเชิงรุกมากขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้นเช่นข้าวเปลือกเจ้าได้ตั้งคณะทำงานวางแผนบริหารจัดการข้าวเปลือกเจ้าที่ผลผลิตกำลังจะออกมามากในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า ขณะที่นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าการจัดทำยุทธศาสตร์ข้าวไทยเสร็จแล้วจะเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวภายในเดือนนี้แบ่งเป็นยุทธศาสตร์ด้านการผลิตและการตลาดเพื่อให้การผลิตและการขายข้าวของไทยมีความยั่งยืนและราคาไม่ตกต่ำด้านนายมนัสกิจประเสริฐนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวว่าขณะนี้ราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้าทรงตัวที่ตันละ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทโดยยังไม่มีสัญญาณบวกเนื่องจากผลผลิตและก็สต็อกข้าวไทยยังมีอยู่มากค่ะ